สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันอย่างเช่นเคยมีเรื่องราวอะไรบ้างสื่อเวียดนามขิงยันลูกบวชพาดหัวตัวใหญ่วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเกือบโค่นไทยได้แฉ stage 2ตู้เย็นอาจไม่มีชื่อมาที่ไทยคอมเมนต์ชี้จุดอ่อนสาวไทยต้องหาตู้เย็นเพิ่มมีพิรุธอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับในศึกของ CV League นะฮะทีมชาติเวียดนามท่านผู้ชมครับจบ stage แรกนะฮะเป็นอันดับที่2ของหัวตารางคะแนนหลังจากในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับพ่ายแพ้ให้กับสาวไทยของเราเนี่ยไป2-3 เซตและเป็นการพ่ายแพ้แบบสร้างเรื่องเป็นที่ครหาและสร้างความสงสัยไว้อย่างมากมายในเกมในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งนัดถัดไปจะเล่นกันอีกทีในวันที่ 9 สิงหานะครับท่านผู้ชมมาแข่งขันกันที่ประเทศไทยล่าสุดนะครับผมเข้าไปเช็คสื่อมาโอ้โหมีพิรุธอีกแล้วนะครับข่าวลือมาอีกแล้วนะฮะว่าบิดทิศตู้เย็นครับหรือว่าตู้เย็นจะไม่มีรายชื่อมาที่ประเทศไทยอะไรครับเนี่ยสื่อเวียดนามพาดหัวตัวใหญ่ครับบอกว่าบิดทิศตู้เย็นและวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเกือบที่จะโค่นไทยได้ในศึกของซีวีลีกของสื่อเวียดนามบอกว่าในนัดสุดท้ายจบลงในสนามกีฬาหวินฟุกเมื่อช่วงเย็นในวันที่ 4 สิงหาที่ผ่านมามีผู้ชมชาวเวียดนามหลายหมื่นคนต่างก็ระเบิดอารมณ์ในการแข่งขันอันน่าทึ่งระหว่างเวียดนามและไทยสำหรับในศึกของวอลเลย์บอลถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ไป 2-3 ให้กับปีศาจหญิงของไทยโอ้ใช้คำว่าปีศาจหญิงเลยหรือนะฮะต้องใช้คำว่านางฟ้าสิทีมอันดับที่ 14 ของโลกเนี่ยมันเขียนมาอย่างนี้จริงๆนะท่านผู้ชมเนื่องจากเครื่องร้อนช้าเจ้าบ้านเวียดนามจึงแพ้ไปในเซตแรก 18-25 ให้กับไทยอย่างรวดเร็วทันใดนั้นบิดทิศตูเย็นตัวรุกทีมชาติเวียดนามร่วมมือกันกับน้องเล็กอย่างหนูเกวียนช่วยให้เปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นของทีมชาติเวียดนามอย่างสิ้นเชิงด้วยการคว้าชัยชนะอันน่าทึ่งเหนือไทย 29-27 เนี่ยเป็นไงขิงได้ ในเซตที่ 3 25-23 การที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามขึ้นนำไทยไปด้วย 2-1 เซตแบบชั่วคราวก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าประหลาดใจและประทับใจต่อแฟนวอลเลย์บอลที่เข้าไปรับชมอย่างมากมายในกรณีที่เวียดนามสามารถเอาชนะได้สำเร็จหลังจากที่เสียกองหน้าสูง 190 อย่างแทนทุยและเหงียนเองอันเนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บมันจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าประกอบกับแท็กติกของเหงียนตวนเกียกที่ลงตัวและสมบูรณ์แบบทำให้ไทยนั้นจะต้องพิสูจน์ในความเป็นอันดับที่ 14 ของโลกโอ้โหงานนี้ขิงยังลูกบวชท่านผู้ชมครับขนาดแพ้ยังขนาดนี้นะถ้าชนะจะขนาดไหนท่านผู้ชมครับโอ้ยเกือบแล้วเกือบเอาชื่อไปทิ้งแล้วสาวไทยของเราสื่อเวียดนามบอกต่ออีกว่าบิดทิศตูเย็นเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นในเกมนี้เขาอาจจะไม่มีรายชื่อเนื่องจากสภาพร่างกายนั้นไม่สมบูรณ์เนื่องจากในนัดที่ผ่านมาเธอนั้นเป็นผู้ที่ทำแต้มมากที่สุดบ้าไปแล้วท่านผู้ชมตบคนเดียว 41 แต้มต้องเช็คสภาพร่างกายว่ามีความพร้อมในการไปแข่งขันใน stage 2 ต่อไปหรือไม่นะฮะเอาแล้วมีพิรุธแล้วอย่างนี้ <laughs> โอ้นะฮะสื่อเวียดนามออกมาบอกกล่าวแบบนี้เนี่ยตามภาพนี้ท่านผู้ชมครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอาจจะไม่ได้เห็น2สตาร์ดังนะครับอย่างโฟทีแล้วก็ตู้เย็นมาที่นครราชสีมาในการจัดการแข่งขันเป็นเจ้าภาพใน stage 2นะครับที่ประเทศไทยท่านผู้ชมคือรอตามข่าวกันต่อนะว่ามันจะลือจริงไหมถ้าลือจริงนี่ผมว่าใช่แน่แล้วในกรณีของตู้เย็นเนี่ยในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นที่ครหาแล้วก็สงสัยค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะจังหวะการตบการฟาดของเธอนี่มันเรี่ยวแรงผู้ชายท่านผู้ชมครับผมละเป็นห่วงตัวบล็อกไทยเมื่อคืนนี้นะฮะทั้งน้องแนนทั้งหัตถายาทั้งน้องไก่วิมลรัตน์ไม่ใช่แขนบวมหมดแล้วหรือ และมีหลายคนก็จับสังเกตว่าเอ๊ะมันมีกระเพื่อมไหมตอนกระโดดว่าอย่างนั้นนะฮะซึ่งเรื่องนี้เองนะครับก็ยังไม่มีข้อสรุปใดนะครับที่จะออกมาพูดบอกกล่าวในเรื่องของการตรวจสภาพเพศของตู้เย็นท่านผู้ชมครับซึ่งการที่เธอเองแวบไปแวบมาบางทัวร์นาเมนต์เองนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญไม่มีชื่อซะงั้นแต่บางทัวร์นาเมนต์เองเล่นในบ้านนี่จะเจอบ่อยตู้เย็นนี่มาบ่อยเว้ยเล่นในบ้านและก็เป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะว่าแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามทั้งประเทศหนุนนะฮะหนุนตู้เย็นเฉยเลยแหละครับท่านผู้ชมหลายคอมเมนต์นี่ออกมาแหมภูมิอกภูมิใจมากหลายคนแห่ชื่นชมโค้ชนำซ้ำตอนนี้รณรงค์ให้หาตู้เย็นเพิ่มอีกแล้วจะเอากี่ตู้เนี่ย เขาบอกว่าถ้ามีอีกเนี่ยจะสามารถเอาชนะไทยได้ว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับตู้เย็นนะฮะแม่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการพัฒนาที่ดีไหมดีถ้ามันทำถูกตามกฎตามระเบียบถ้าเป็นผู้หญิงจริงแล้วตบได้ขนาดนี้หามาเพิ่มเลยครับโอ้โหนี่จะทำให้วงการเนี่ยพัฒนาเร็วขึ้นแต่ถ้าเป็นการเอารัดเอาเปรียบนะไม่ยอมออกมาตรวจสภาพเพศให้มันชัดเจนแบบนี้ก็มันน่าสงสัยมันเป็นที่ข้อกรหาไปทั่วทั้งอาเซียนมันไม่ใช่แค่ไทยของเรานะครับมาอ้างแต่ใบเกิดว่าเป็นเด็กหญิงบางครั้งเรื่องแบบนี้มันก็เกิดข้อผิดพลาดได้นะในอำเภอบ้านผมนี่พลาดเยอะฮะในเรื่องของชื่อของคำนำหน้าเนี่ยทั้งอินโดทั้งฟิลิปปินส์พูดกันเป็นเสียงเดียวผู้หญิงบ้าอะไรตบไปคนเดียว41แต้มท่านผู้ชมครับนะโค้ชก็เกินนะฮะถอดโฟทีออกจัดตู้เย็นใส่คนเดียวเลยท่านผู้ชมครับคิดอะไรไม่ออกโยนให้ตู้เย็นฟาดอย่างเดียวเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามกันหน่อยออกมาพูดถึงตู้เย็นกันอย่างมากมายนะครับในเพจใหญ่ของเวียดนามนะฮะหลังจากที่เธอเนี่ยทำคนเดียวไป41แต้มนะครับ attack ไป39บล็อก1นะฮะท่านผู้ชม เกินเบอร์มากนะฮะคือคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลท่านแรกครับของเวียดนามบอกว่าโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งสุดยอดขอให้เก่งแบบนี้ตลอดไปคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเย็นเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดแล้วในเวียดนามตอนนี้คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเธอเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนมาฟาดใส่สาวไทยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่า เล่นมา 4 ปีแล้ว เธอไม่เคยมีอาการบาดเจ็บเลย ประเทศไทยเมื่อคืนนี้ได้เพียงแค่หยิบบอลแต่เพียงเท่านั้นขอโทษจริงๆ เราทำได้ดีกว่าขิงและคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าทั้งทีมทำได้ดีมากสุดยอดตู้เย็นแต่โดยรวมแล้วประเทศไทยยังคงดีกว่าเราทุกด้านอย่าพึ่งดีใจไปคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าตู้เย็นเก่งที่สุดแล้วคอมเมนต์ท่านต่อมาครับบอกว่าตู้เย็นเป็นทุกอย่างของทีมเธอสามารถทำได้ถึง41แต้มใส่ประเทศไทยคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่า ดีที่สุดแล้วสำหรับสาวทัพดาวทองดาเลิงขึ้นหลานชายของฉัน <laughs> พูดถึงตู้เย็นนะฮะหลานชายของฉันคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่า เธอช่างร้ายกาจคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าตู้เย็นดีเยี่ยมลองให้เธอนั้นไปเล่นที่ต่างประเทศดูเธอจะพัฒนาขึ้นกว่านี้จะไปได้หรือเปล่าคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่ายินดีด้วยทั้งทีมเลยถือว่าเกมนี้ตู้เย็นทำให้ทีมชนะประเทศไทยไปแล้วคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถเก็บเซตจากประเทศไทยได้ถึง2เซตหวังว่าจะชนะในการแข่งขันกับประเทศไทยให้ได้สักครั้งคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่ามันดีแค่ไหนแล้วในโลกใบนี้เราควรที่จะมีผู้เล่นแบบตู้เย็นและโฟทีอีกหลายๆคนในการพัฒนาวงการวอลเลย์บอลเวียดนามคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าขอบใจนะกับความทุ่มเทของเธอเธอสามารถดึงดูดคนทั้งอาเซียนมาดูเธอได้ ไม่ให้ดูได้ยังไงฟาดอย่างกับผู้ชายคอมเมนต์ท่านต่อมาแล้วครับบอกว่าเยี่ยมเลยไอดอลของฉันคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเท่มากลูกชายคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเก่งมากหลานชายคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าจะต้องมีโฟที กับตู้เย็นถึงจะเคี้ยวไทยได้แบบสะดวกคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าสุดยอดแล้วตู้เย็นคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าแทนทุยหายไปไหนทำไมถึงเอาตู้เย็นลงมาฟาดอยู่ฝั่งเดียว คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเป็นวันแจ้งเกิดของเธอจริงๆในการลงมาทำแต้มคนเดียวถึง41แต้มใส่ประเทศไทยคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่านั่นประเทศไทยนะ41แต้มเลยหรือไม่ใช่ตีมอที่เธอจะทำได้ขนาดนั้นคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าไม่เคยเห็นประเทศไทยวิ่งเป็นหนูติดจั่นแบบนี้โดนฤทธิ์ของตู้เย็นเขาให้แล้วคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเลิศมากเธอทำให้เวียดนามนั้นภูมิใจตู้เย็นคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเธอดีที่สุดตลอดกาล <laughs> คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าแม่โพสต์เฟซส่วนตัวเลยนะฮะแม่โปรโมทกันยกใหญ่ตอนนี้นะฮะตามภาพเนี่ยท่านผู้ชมครับ <laughs> คอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอถ้ามีเธออยู่ในทีมคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าทำไมคุณช่างเป็นไอดอลของฉันคุณสุดยอดจริงๆพี่ชายคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าแย่มากประเทศไทยได้แต่ฟ้องนะฮะแม่ VAR ก็เป็นเหตุไงเรื่องของเรื่องนะฮะคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าไม่นานอนาคตของประเทศไทยทัดดาว 94 หัตถยา 92 ปิยนุช 9 เหล่านี้คงไม่อยู่แล้วเราคงตบข้ามได้สบายมากกว่านี้นะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าความสูงหรือเปล่าไม่น่าถึงนะฮะท่านผู้ชมเธอสุดยอดมากกับจังหวะการโจมตี DNA ของทัพดาวทองจะต้องเป็นแบบนี้นี่คืออันดับหนึ่งคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าถ้าเรามีตู้เย็นเพิ่มอีกสักหลายๆคนเราคงได้ไป VNL คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่านี้ VNL อยู่แค่เอื้อมใช่ไหมคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าดีงามมากตู้เย็นเธอทำให้คนทั้งประเทศนั้นภูมิใจกับเธอไม่ต้องไปสนเสียงต่างๆเกี่ยวกับเพศของเธอเธอทำให้ชาตินั้นภูมิใจเนี่ยมันก็สนับสนุนกันอย่างเงี้ยนี่คือคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามท่านผู้ชมครับที่ออกมาพูดถึงตู้เย็นนะครับกับเกมที่พบกันกับไทยของเรานะท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็มีทั้งแหล่งข่าวแล้วก็คอมเมนต์จริงๆเนี่ยมาให้ดูกันแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามข่าวกันต่อนะว่าตู้เย็นจะมาประเทศไทยจริงไหมนะฮะท่านผู้ชมครับมันจะเป็นตามที่สื่อของเวียดนามออกมาบอกกล่าวไหมว่าเธออาจจะไม่ได้มานะฮะส่วนตัวผมเองนี่ผมอยากให้มานะอยากให้มาทั้งหมดเลยทั้ง 4T แล้วก็ตู้เย็นนะครับอ่ะมาลองมาเล่นที่ประเทศไทยดูบรรยากาศมันจะเหมือนที่เวียดนามไหม แฟนคลับจากไทยรอต้อนรับเยอะเลยนะฮะสำหรับตู้เย็นท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลกันหน่อยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อมันสิได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปพี่น้องนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ